สวัสดีครับธนพลศิลปชัยสอบอฟิเบกหลักสูตร GOC รุ่น04ท64โรงเรียนสยามการเดินเรือครับแมสเศดบิกกนคิวเบกซอกโซซิกยูนิฟอร์มอ os ุณาวันออฟบิก e อินเดียเนกเวิร์ดอินเดียดาดาซิโลออสการอุณาวันฟักทอตออฟทเอกเนกเวิร์ดแทงโกออฟเอ็กยังกี้เอกโคอินเดียยูนิฟอร์มเนกเวิร์ดทาทีชาลีออเ ยังกี ma, ide, Colon, Alpha, ้ซูรูอัลตเอกเน็ตเวิร์ดลิม่าเพนไฟโคลอนอัลฟาไฮเฟนซูรูเน็ตเวิร์ดอัลตเอกดิมอลอัลตเอกเซียล่าเซตาเซเว่นซัสซิกเน็ตเวิร์ดออสกานาราซิโลอุณาวันนาดาซิโลชาลีเน็ตเวิร์ดออสกานาราซิโลโนเวมเบอร์ดิโซทูบาว์โอเลฟแอนด์แบกเก็ตเน็ตเวิร์ดอะพอลทอฟีฟอกทอดอินเดียอุณาวันเพนไฟคิวบิก ปอกเอ็กเน็กเวิร์ดเทเาทีเอ็กโคคาร์เดโฟเออร์เซต้าเซเว่นคิวเบกโรมิโอเน็กเวิร์ดออฟบริกเยงกี้พีชชั่นมาร์คเดลตา้าวิกเตอร์คิวเบกเน็กเวิร์ดสโวลูปเพนดาไฟล์ฟลักทอดออฟบริกเทนโกเอ็กโคเน็กเวิร์ดอุนาวันอินเดียวิกเตอร์กิโลเดฟแฮนดมเกตบาโวโอเน็กเวิร์ดวิกเตอร์โนเวมเบอร์ออฟบริก กิโลวิสก uh, ี้คอมมาเน็กเวิร์ดออสการ์ซอกเซอร์ซิกเอ็กเซลเลเยดแฟชันมาร์คเอเคโคจูเลียจูเลียเน็กเวิร์ดเดฟแฮนด์แบ็กเก็ตบาวโวไมด์เดต้าไอแฮนด์แบ็กเก็ตอัลฟาเน็กเวิร์ดซอกเซอร์ซิกออสการ์เซตาเซเว่นลิม่าโนเวนไนกอล์ฟเน็กเวิร์ดเซเว่นเดซิมอลเพนทัฟฟายแงกี้เอ็กซลเลย์เดซิมอลเน็กเวิร์ด เบโซตูเดซิมอลเปนทาไฟสูลูพาเดโฟเออร์โนเวนไนเออร์เน็กวดเอมมาเพชเชนมาร์กวิกเตอร์โนเวนไนโนเวนเบอร์อุนิฟอร์มเนกวดโคโลนอุนิฟอร์มโนเวนเบอร์มายออบริกพัสเนกวิร์าป้าเพชเชนมาร์กเอสเลอุนาวันเดซิมอลโนเวนไนเนกวิร์ดเพนทาไฟออสการ์อินเดียอุนาวันเดซิมอลอุนาวันเพนทาไฟ เน็ตเวิร์ดโนเวนไนคาร์เดโฟเออร์อินเดียอุณาวันเดซิมอลคาร์เดโฟเออร์เน็ตเวิร์ดเดลต้าเดลต้าคอมมาเซราเพชชินมาร์กเซตาเซเว่นสุลูเน็ตเวิร์ดลิมาลูเมเบิร์แทงโกเทลาทีไมค์อะพอลฟีเน็ตเวิร์ดปาป้าเซตตาเซเว่นเซราไฮเอนอินเดียอุณาวัน เน็กเวิร์ดฟ right ็อกทอดซอซิกเทนโกวิกเตอร์อุณาวันนาดาซิโลเน็กเวิร์ดคาเทลโฟเวอร์เทเลตีเดฟแฮนแบกเกตนาดานาดาซิโลไลแฮนแบกเกตนาดาซิโลเน็กเวิร์ดซ็อกซิกซอซิกเซตาเซเว่นออฟบิกควชันมาสคอมมาเน็กเวิร์ดซอซิกเดซิมอลเซตาเซเว่นโลมิโอนาดาซิโล โคโลนเอกวัลด์ออฟบริคโฮเทลโลมิโอเอกวัลด์เอ็กโคอุณาวันวิกเตอร์ฟลักทอดก็อบโฮเทลซัลซัซิกฟลักทอดอุณาวันเอ็กโคเพย์คาร์เตฟเวอร์เอกวัลดไลท์แฮมเมเกตอินเดียไลท์แฮมเมเกตเพชเมาร์คคิวเบกเอกวัลด์คาร์เตฟเวอร์ฟลักทอด ซอกเซอร์ซิกเทเลทีบิโซทูอัพอโทฟ,ฟีเยงกี้แมเสเซอ็นขอบคุณครับ